เขาเอามา เขามาขอคืนไปสองเส้นแชมป์
อ๋อ
แชมป์ไม่แชมป์ไม่แชมป์ภาคเส้นหนึ่ง
อ๋อ
ของละลุมพินีเส้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไว้ให้เส้นหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเขาเสียไปแล้วแกเนี่ยพี่ชาย
ครับ พี่ชายของ
น้องชายก็ตายพวก เนี่ยแม่แม่เสียมาอายุ
พี่เขานะครับ เรียกว่าพ่อปู่ของลูก
อาเจ็ดเอง
สมัยหนุ่มๆอันนี้ลุงเขาครับเป็นนักมวย
นี่เป็นตอนนี้เป็นน้อง เออไม่รู้มีนะวันไหนหมดหมดนะ
ครับ
ลูกเยอะแยะเลย แต่ลูกที่สวยๆงามๆนะไอ้เพื่อนฝูงอันนี้ สีบ้านทราย อันนี้กำลังเตะเป้า ตอนบวชมา
ไม่น่าเชื่อนะเนาะ
อันนี้
นักมวย
อันนี้กำลังเตะเป้ากับเพื่อน
เนาะถ้าเป็นทุกวันนี้รวยไปแล้วนักมวยเนาะ
<coughs> เออเปิดสมัยนี้รวยไปแล้ว
เนาะ <laughs> เราดังรุ่นเขาทรายเนี่ยเนาะเขาทรายเนี่ยได้เงินเยอะอยู่
ขึ้นตี เออ เออเงินเยอะ
เนาะ
เนี่ยแล้วก็
นั่นก่อนก่อนนี้
นี่ ซ้อมที่บ้านนะที่บ้านห้วยทรายนะ ที่บ้านห้วยทราย
มันไม่ทรายขุนยวมนะครับเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อันนี้ตอนนี้อันนี้ผู้การตอนนี้ได้เหรียญปฏินู่นพี่โลกกันเนี่ย
โอ้
เป็นนักกีฬาเป็นทหารแล้วไปตีมวยกีฬาพันเขต
อ๋อ
กลุ่มทหารเนี้ยได้เหรียญเนี่ยมา
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ซ้อมมาเสริมเลยเขาเลือกไปติดต่อเลยเขาบอกเขารู้ว่าเป็นนักมวยเขาเอาไปต่อเลยตอนนั้นอยู่หนองฮ่อ
อ๋อ อ๋อ
ในค่ายในค่ายสอสิงห์เนี่ย
อ๋อ
ในค่ายในโรงค่าย อันนี้ก็ตอนนี้ก็ถ่ายที่ กรุงเทพนะแต่มันเป็นขาวดำ
อ๋อสมัยก่อนครับสมัยก่อนนะครับพ่อเขาอยากให้ดูประวัติ ตอนอยู่กับ นักมวยดังของประเทศไทย
อันนี้ เพื่อนเพื่อนที่
เนตรน้อยสวรสิงห์
ร่วมค่ายในค่ายเพื่อนที่ร่วมในค่าย
อืม
แต่รูปเหมือนกันนี่กำลังซ้อม เตรียมตัวไปกีฬานะ
ครับ
มันมีลูกอาที่สวยแล้วเพื่อนไม่เห็นมันขอไปหมดอ่ะ
อืม มันชอบปะเนาะ
อันนี้ก็อันนี้กำลังซ้อม
ไว้เป็นที่ระลึกกันเนาะ
นี่อันนี้กำลังเตรียมเตรียม รวมรวมกลุ่มรวมเพื่อนรวมเพื่อนในขั้นใช่
อืม
อันนี้กำลังซ้อม ซ้อม มันนี้ไม่ได้เก็บว่าไม่เนี่ยมันทิ้งเรี่ยราดไปนะ
ต้องมีกล่องเก็บไว้นั่นเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ ได้เหรียญ
รักไว้ดู
นี่รับเหรียญ รับเหรียญผู้กัน นี่ซ้อมที่บ้านไอ้น้องน้องชาย